10 ปีอายุการใช้งานเนี่ยคือเคลมได้ตลอดเวลานอนหลับสบายนิ่มกว่าเดิม แล้วมันก็นิ่มมากจริงๆคุณผู้ชม โอ้ย
จำจำ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทอฟฟี่แล้วก็เฮเดย์ครับวันนี้จะมารีวิวที่นอนใหม่มาอวดที่นอนใหม่กันป๊าป๊ากับมามีเนี่ยใช้ Lotus Woodfield อยู่แล้วครับ หลังนี้เลยนะฮะ6 ฟุตเฮเดย์เขาเริ่มโตแล้วเขาก็อยากจะมานอนกับป๊าป๊ามามีก็เลยสั่งที่นอนหลังใหม่มาให้เฮเดย์นะครับผมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนของโลตัสนะครับ Sleep Studio เขาก็บอกว่าให้ใช้เป็น Woodfield 2 หรือ Woodfield 2 เนี่ยนอนหลับสบายนิ่มกว่าเดิม แล้วมันก็นิ่มมากจริงๆคุณผู้ชม โอ้ สาเหตุที่ทอฟฟี่เลือกโลตัสนะครับเพราะว่าโลตัสเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับผมแล้วก็การันตีนะครับ 10 ปีอายุการใช้งานเนี่ยคือเคลมได้ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นเขาจะอยู่ทันให้เราเคลมหรือเปล่านะครับผมอ้าวทอฟฟี่แล้วก็เฮเดย์เลือก Lotus Woodfield ครับนอนหลับสบายจริงเฮเดย์ชอบไหมครับ
จำจำ
บ๊ายบายบ๊ายบาย